ครับก็สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เราจะมาเจอ นะครับการประยุกต์ใช้นะครับตัว Google Photo นะครับหรือแอป Google Photo นั่นเอง นะครับที่เราจะ ใช้ในการ จัดเก็บรูปภาพนะครับในรูปแบบออนไลน์ นะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะ ตั้งชื่อเรื่องนะครับหรือว่าเพิ่ม ข้อความนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ อนุญาตนะครับให้เพื่อนได้ เข้ามาเพิ่มรูปภาพได้ด้วยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะส่งลิงก์นะครับเพื่อจะให้ผู้อื่นนะครับเข้าถึง อัลบั้มภาพของเราในรูปแบบออนไลน์ นะครับซึ่งซึ่งมีความสะดวกตรงนี้แต่ก็ จะมีข้อจำกัดอยู่ในส่วนของ บัญชี นะครับ ก็คือบัญชี Gmail ที่ เราใช้อยู่ ฟรีของ Google เนี่ยมันจะใช้แค่ สิบห้า กิกแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นบัญชีขององค์กรนะครับหรือว่าเราใช้แบบ พื้นที่ไม่จำกัดตรงนี้นะครับเราก็ สามารถที่จะสมัคร หรือใช้ แพ็กเกจเสริมนะครับของ Google ได้ก็คือ มันก็คือตัวเดียวกับของ Google นั่นแหละนะครับ ก็คือมันจะอยู่ใน แอปบริการของ Google นั่นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะจำลองให้ดูของ อ่านะครับคลิกจุดเก้าจุดตรงนี้นะครับก็ ก็คือภาพถ่ายนะครับในมุมมองของ อ่าคอมพิวเตอร์นะครับ อ่าที่เรามองด้วยมุมมองหน้าต่างคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับก็คลิกเก้าจุดตรงนี้ นะครับก็คือตัว อ่า ภาพถ่ายนะครับหรือ Google Photo ตรงนี้นั่นเอง นะครับทีนี้ อ่าเมื่อเรา มีรูปภาพนะครับอยู่ในเครื่องที่เรา บันทึกแล้วนะครับภาพต่างๆทั้งหมดนะครับที่เราบันทึกไว้ นะครับเพื่อ อัปโหลดง่ายนะครับเข้าถึงง่ายแล้วก็ไป แชร์ผ่าน พวก Facebook นะครับหรือส่งเข้ากลุ่ม ไลน์ พวกนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ส่งต่อลิงก์ตรงนี้ได้เข้าถึงได้นะครับเราไม่ต้องนั่งอัปโหลดภาพทั้งหมด ข้อดีของมันก็คือ นะครับอัปโหลดภาพได้เร็วกว่าของ Facebook นะครับ ทีนี้ ในเมื่อ เปิดมือถือเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะอัพกับมือถือได้เลย นะครับ ซึ่งเราดูที่หน้าต่างนะครับ F ของ Photo นะครับ เป็นรูปเฟืองรูปจักรตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปลักษณะนี้ นะครับจากนั้นเราก็ถ้าครั้งแรกที่เปิดเข้ามาใน Google Photo เนี่ย มันจะให้เราลงชื่อเข้าใช้ก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเรามีใช้ Gmail ตัวไหนนะครับหรืออีเมลที่เราจะต้องการใช้งานนะครับเราก็ลงชื่อใช้มันก็จะมีหัวอยู่ข้างบน นะครับ จากนั้นเราก็ เลือกภาพนะครับ เลือกภาพอัลบั้มภาพที่เราต้องการที่จะอัปโหลดลงไป ไม่ว่าจะเป็น สองร้อย รูป สามร้อย รูปก็ก็แล้วแต่นะครับ เราก็เลือกที่ภาพนะครับที่เราจะอัปโหลด นะครับ อ่ามันก็จะมีให้เราเลือกว่าวันนี้เมื่อวานนะครับ หรือที่ผ่านมาตรงนี้มันจะมีให้เราอยู่ ซึ่งมันจะเก็บอยู่ในเครื่องมือถือของเรา ทีนี้เราก็จะเอาภาพพวกนี้ไปเก็บไว้ใน Google Photo นะครับ เราก็จะเลือก อันนี้ผมขออนุญาตเลือกทั้งหมดเลย นะครับ อ่า ขออนุญาตเลือกทั้งหมดเลย คลิกลากได้เลยนะครับ คลิกลากได้เลย อ่า โอเคสมมติว่าแค่นี้ ถ้ามีเยอะกว่านี้ได้ไหม ได้ครับ นะครับ ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เมื่อได้แบบนี้เลือกภาพแล้วนะครับ ก็มาที่เครื่องหมายบวก อ่า นะครับ ก็จะมีอัลบั้มนะครับ ให้ทำภาพเคลื่อนไหว ให้ทำภาพยนตร์ เราก็เลือกที่อัลบั้ม นะครับ อ่า เลือกอัลบั้ม ก็จริงๆ ตรงนี้มันจะอยู่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ต้องดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย นะครับ เราก็ตั้งชื่อครับ อ่า ประชุม นะครับ คณะทำงาน อ่า ตอนนี้เราก็เอาชื่อเรื่องหัวข้อของเรานี่แหละ นะครับ นะครับ คณะทำงานเทคโนโลยีตรงนี้เดี๋ยวผมขอสาธิตตรงนี้ก่อน เพราะเดี๋ยวชื่อผมจะไปใส่อีกทีหนึ่งจะเป็นชื่อที่ถูกต้อง นะครับ อ่า ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อสั้นๆครับ ใส่ชื่อสั้นๆไว้นะครับ อ่า เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปั๊บก็คลิกเครื่องหมายถูก สังเกตด้านบนนะครับ มันจะมีลูกศรวิ่งอยู่ข้างบน นะครับ หรือสถานะว่าเรากำลังอัปโหลดตรงนี้อยู่กี่รูป แป๊บเดียวนะครับ เราอัปโหลดแป๊บเดียวตรงนี้นะครับ มันก็จะแจ้งสถานะให้เราดู นะครับ อ่า หรือกดเครื่องหมายถูก อ่า เมื่ออัปโหลดเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ภาพก็จะอยู่ใน อ่า บัญชีคลาวด์ของ Google นะครับ ซึ่งเป็นบัญชีออนไลน์ แล้วถามว่าเมื่อเราอัปโหลดเสร็จนะครับ ภาพที่เราถ่ายไว้เดิมเนี่ย เราลบทิ้งได้ไหม ได้ครับ อ่า เราลบทิ้งได้เลย นะครับ เราลบทิ้งได้เลย แล้วเวลาเราจะใช้งาน เราก็มาที่ Google Photo นะครับ ก็มาที่คลังภาพ นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวก็จะรออัลบั้มดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ประชุมคณะทำงานเทคโน ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีอัลบั้มภาพนะครับ แล้วเราสามารถที่จะค้นหาได้ด้วยนะครับ ค้นหาอัลบั้มภาพได้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสะดวกรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราให้อัปโหลดเสร็จนะครับ แล้วเราจะไปกำหนดลิงก์ ซึ่งถ้าถ้าอัปโหลดไม่เสร็จเนี่ย มันจะไปเปิดลิงก์ให้เพื่อนเข้าถึงไม่ได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มข้อความ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อความนะครับ อ่า ตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะใส่เนื้อหารายละเอียดกิจกรรมตรงนี้ลงไปได้เลย แล้วเพื่อนก็สามารถที่จะดึงภาพตรงนี้ไฟล์คมชัดตรงนี้ไปใช้งาน เพราะเขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ใช้ทุกภาพ นะครับเขาไม่ได้ใช้ทุกภาพ เขาเลือกภาพที่ต้องการนะครับ ก็อยู่ที่คนถ่ายว่าเราถ่ายเจาะให้เขาเอาไปใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ผู้ถ่ายภาพด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องฝาก อ่า นะครับ ก็จะมีกิจกรรมมีข้อความตรงนี้เพิ่มให้ได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเอาภาพที่เราต้องการทำเป็นปกอัลบั้มได้ด้วย อ่า ตรงนี้ดู อ่า โอเค อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็ดูที่ภาพเมื่อกี้นะครับ อ่า แล้วก็มาที่จุดสามจุดด้านบนนะครับ แก้ไขนะครับ ถ้าชื่อหายไปก็ใส่นะครับ ใส่ประชุมคณะทำงานนะครับ เทคโน ตัวนี้ผมใส่ใส่ตัวอย่างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อ่า แล้วก็โอเค บันทึกตรงนี้นะครับ พอเรากลับออกมานะครับ มันก็จะมีภาพให้เรานะครับ มีอัลบั้มภาพให้เรานะครับ อ่า เราก็คลิกเข้าไป ทีนี้ถามว่าแล้วให้เพื่อนเพิ่มภาพได้ยังไง ก็จุดสามจุดด้านบนนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ กับเมนูของตัว อ่า เบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ พี ซี ก็เลือกที่แก้ไข ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ หรือย้ายตำแหน่งภาพก็ได้นะครับ ย้ายตำแหน่งภาพก็ได้นะครับ สมมุติว่าจะเอาภาพนี้ขึ้นมาก่อน เราก็คลิกค้างไว้ในมือถือนะครับ อันนี้สาธิตโดยด้วยแอปมือถือนะครับ บนสมาร์ทโฟนตรงนี้ เราก็ลากขึ้นมาครับ เราก็ปล่อย อ่า มันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งให้เรา ทีนี้ภาพนี้ครับ เราต้องการให้เป็นหน้าปก เราก็คลิกที่ภาพที่เราจะเลือก แล้วก็ใช้เป็นปกอัลบั้ม แค่นี้เองนะครับ มันก็เอาลองย้อนลงมา อ่า เห็นไหมครับ ภาพเมื่อกี้ก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนหน้าปกให้เรียบร้อย ทีนี้เราจะให้เพื่อนเข้าถึงยังไง เราก็มาที่ตัวเลือกครับ อ่า อนุญาตให้ทุกคนที่มีลิงก์ดูรูปภาพและผู้คนในอัลบั้มนี้ได้นะครับ ก็คือเขาดูได้นะครับ เขาดูได้ อ่า เปิดลิงก์ให้ครับ อ่า ทีนี้ก็เนี่ยนะครับ ก็จะมีลิงก์ตรงนี้ให้เรา ทีนี้ทำงานร่วมกับผู้อื่นตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการมีตากล้องหลายคนช่างภาพหลายคนเนี่ย ให้เพื่อนโยนภาพขึ้นมาอยู่ในอัลบั้มนี้เหมือนกันนะครับ ทุกช่างภาพเราก็เปิดลิงก์ตรงนี้นะครับ เปิดลิงก์ตัวนี้ อ่า นะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้เขาอ่าเพิ่มภาพได้ แค่เข้าไปดูได้ แล้วก็ดาวน์โหลดภาพได้เนี่ย เราก็ปิดลิงก์ตรงนี้นะครับ เราก็ปิดได้ แล้วเราจะเอาลิงก์ไปให้เพื่อนยังไง ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ข้างล่างนะครับ เราก็ค่อยไปส่งผ่านเฟซผ่าน ไลน์ ผ่านช่องทางสื่อสารนะครับ Messenger ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า เราก็สามารถที่จะเอาลิงก์ตัวนี้ไปวางได้นะครับ หรือจะไปแปะหน้า Facebook ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าใส่ข้อความใส่ยังไงนะครับ ก็คลิกอัลบั้มนะครับ เลือกจุดสามจุดนะครับ ก็แก้ไข แล้วตัวที่เป็นตัว T สองตัว เห็นไหมครับ ข้างบน แล้วก็คลิกเพิ่มข้อความ อ่า เพิ่มข้อความ เราก็ใส่วันที่เลยครับ สิบสอง กรกฎาคม อ่า อันนี้ใส่ข้อความอะไร เวลาไหน ใครทำอะไร อย่างไร ที่ไหนก็นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ จุดๆๆๆเข้าไป อ่า ก็เพิ่มข้อความให้เสร็จนะครับ ทีนี้ข้อดีของมันก็คือมันมันสามารถแก้ได้แบบออนไลน์ ผ่านมือถือได้เลยพิมพ์ข้อความผิดพิมพ์ข้อความตก เรามาแก้ได้ นะครับ แล้วพอเราเพิ่มอัลบั้มเพิ่มภาพตัวนี้เสร็จปั๊บพิมพ์เนื้อหากิจกรรมทั้งหมดในช่องนี้ แล้วเราสามารถที่จะก๊อปข้อความตัวนี้ครับ ก๊อปข้อความเนื้อหาที่เราใส่ในนี้ นะครับ กดค้างไว้คัดลอกทั้งหมดอย่างเงี้ย แล้วเอาไปวางใน Facebook แล้วแปะลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้ลงไป แค่นั้นก็ได้แล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงภาพ ทีนี้ถามว่าแล้วคนที่เข้ามาดูภาพ ดูได้ยังไง ก็เลือกภาพที่เขาจะดาวน์โหลด นะครับ จุดสามจุด มันก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดให้เรา อ่า มันก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดให้เรา อ่า ก็เขียนว่ากำลังดาวน์โหลดอย่างเงี้ยนะครับ กำลังดาวน์โหลด อ่า เราก็เลื่อนครับ เลื่อนตรงนี้ได้ครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตรงนี้ได้นะครับ จะดูภาพไหนก็ได้ครับ เลื่อนดูก็คลิกเลยดาวน์โหลด อ่า กี่รูปกี่รูปเราก็ดาวน์โหลดไว้นะครับ ซึ่งมันจะได้เป็นไฟล์เต็มสองเมกสามเมกก็เป็นไฟล์เต็ม นะครับ ตามที่กล้องถ่ายออกมานะครับ ทีนี้เราก็ไปดูภาพครับ ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ อัลบั้ม อ่า ดาวน์โหลดอยู่ไหนเอ่ย นะครับ อ่า มีที่ดาวน์โหลดเห็นไหมครับ ภาพสองภาพเนี่ยมันจะเหมือนกัน อ่า ภาพที่ผมถ่ายกับกล้องมือถือก็จะอยู่ที่กล้องถ่ายรูป อันนี้ก็คือจะเป็นภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแชร์ส่งต่อเพื่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็คือการ ใช้แอป Google Photo นะครับ ในการ อัปโหลดรูปภาพและส่งต่อให้เข้าถึงนำไปใช้ได้ครับ สวัสดีครับ